เป็นไงครับพี่ ไป เบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่เมื่อคืนวันยังกูร้ายแท้ มาอัปเดตเพราะว่ามาได้มาหลายหมื่นแล้วมาหลายสัปดาห์แล้ว สวยนะมันวัดอยู่ อยู่ใกล้ๆวัดเลย
เราเร็วใหญ่อยู่เด้นึกว่ามันสิน้อยๆบ่น้อยอยู่นี่
วายคุณอันนี้ของซ้อมนะนี่ อันนี้สตูซ้อมของเราส่วนตัวเลย ประตูซ้อมของเขาเลยทางเข้า ทางเข้าพี่เราบริเสียงของแม่เลยมันบางบริเสียงนะกองหลัง นี่ทางเข้านะตอนนี้ วิทางเข้าเหมือนอะไรนี่ ทางเข้านะครับอันนี้ทางเข้าพี่น้อง
อมิตพูด
ทางเข้าอุ้ยใหญ่อยู่นะ อุ้ยใหญ่มาก
ย่างขึ้นไป
บักใหญ่เลยแม่ เพียบ บักใหญ่เลยล่ะ โค้งถึงโค้งแล้วพี่น้อง
อันนี้อย่างนี้ครับห้องน้ำ
ของน้ำ
ว้า
ใหญ่มาก
เครียดคักห้องน้ำ
แล้วผนังเบา อิฐมวลเบา อิฐม้วนเบาครับพี่น้องอิฐม้วนเบา ประมาณเดือนมิถุนายนก็เสร็จแล้วพี่น้อง นี่น้ำท่วมท่วมเกิดจาก น้ำตำคนดูเท่าไหร่แล้ว
คนดู2,000ครับ
ใหญ่มากนะครับของจริงคือใหญ่มากแบบเบิ่มมาก แล้วหลังคาสูงถ้าเป็นหลังคาแบบ ข้างหลังประมาณนี้แหละ อันที่เราเหยียบอยู่นี่คือไม่ใช่บ้านนะครับ อันที่เราเหยียบอยู่นี่คือเป็น หม่องยูไมของลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ด้านหลังเป็นกระจกเนาะ แล้วก็เป็นชมวิวไหม เป็นชมวิว นี่อย่างโก้ยหัวบนสูข้างนอนใช้ครับบอกกันแตกเนอะ อันนี้เลยตัวนอกเปลือกไปเป็นหมองนางข้างหลอกดีบ่ ดีบ่วะหมายถึงว่าอันนี้เป็นกระจกบอเปลือกไปเพื่อเป็นหมองเล็กหน่อยห้องนางแบบชิวๆแบบ
นี่นะ เป็นหมองนั่งเล่น
ดื่มดิ่ง
ดื่มดิ้งข้างล่างไม่ให้ดื่มดิ้งตรงนี้ต้องเป็นต้องให้อาคารตัวเองอันนี้เป็นของรับแขก
อืม
เป็นนั่งเรียนพูดคุยประชุมงานเป็นไปเป็นต้นไม้ต้นนึงละต้นไม้อยู่ตรงกลางต้นนึงให้มันหอมหมองนี่ อ่านเขาเหม็นน้ำด้วยเปลี่ยนเลย
สวัสดีจ้าสร้างอะไรคะ
สร้างสรรค์จ้า อันนี้อุ้ยอันนี้สูงอยู่นะมันจะเป็น
ห้องซ้อม
ห้องซ้อมเก็บเสียงได้ มุมเนี้ยให้มันมุมนี้ดูมุมนี้กว้างมากครับผม
สุดยอดค่ะ คงบักคักแล้วนี่
ของซ้อมกับซ้อมเข้าไปเซาบ่นี่
ซ้ำกัน
ข่าวข่าว แต่อะไรมันจะมีอะไรออกไปเนาะ ต่อไปนี้จะไม่ต้องไปเช่าห้องซ้อมแล้วเราก็ซ้อมของเราเอง
สวัสดีครับ
ซ้อมของเราเองหมดเลย
ลูกน้องหลายแท้มันนะ ลูกน้องหลายแท้หลายอยู่ครับสมุนยางน้ำขัง
นี่ตอนเราเข้าห้างของห้างเขาไม่จะเลิกงานเขาไม่ได้สวยมาก
ทางเขาเนาะคือมาเฮ็ดดีๆคือเฮ็ดคือลอยๆเลย
นะ
ทางเขาสนเนาะ
อะไรที่อย่าง
มันเป็นคือยังจอบนี่ซุ่ม
มันทำได้แล้ว
มันเร็ว มันเดี๋ยวมันก็จะเป็น เลือดใช่ป่ะ
มันก็มีภาพเห็นบนอยู่
ไป
บ่คือ
อันนี้เป็นออฟฟิศนะครับประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนความเร็วก็ถือว่าเร็วไหมเร็วอยู่นะครับเร็วอยู่แล้วก็ กว้างพอมีหลังคามีเสาแล้วมันกว้างกว่าที่คิดอยู่ ห้องนี้ประชุมรวมได้นั่งคุยซ้อมดนตรีได้เต้นได้ได้หมดทุกอย่างเลย ซ้อมดนตรีซ้อมเต้นซ้อมอะไรได้หมดเลย นะครับ ปึ๊บไป ปึ๊บปั๊บรับโชค งั้นรถ ฟ้าหลุมอย่างมาตกอยู่ในสูง นี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้เวลาสิมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็น บัวเป็นอย่างมันอยู่
อ่า
ฟ้าขึ้นเขาเด้อนั่น
ร้อยกว่าเสาหุ่นตอนนี้
300
300กว่าเสา
500ปีให้ให้กัน
แยกคลิปกันได้นี่
ฮะ
แยกคลิปกัน
ไม่ไหน
แยกบ้านกันเลย
โอ้มันกับพวกเพิ่งนี่เนาะ
แล้วเต้ถืออะไร
เฮ็ดดู
สร้างความ แต่ก็ใช้เที่ยงไหมอย่าปล่อยมือ
อีก
อย่าปล่อยมือ
อ่า
เดินทางลงทางไปด้วยกันขอร้องเพลง
300 กว่าเสาครับผม
เฮ้ยมุมนี้เวอร์นะ มุมนี้เวอร์นะงงมาหากาแฟละ มุมนี้เวอร์นะ มุมนี้เวอร์มุมสวยช่วงนี้ แทนป๋าเมียมาเลยพรุ่งนี้เจ้าของผลงานเพลงป๋าเมียเขาจะมาถ่าย MV ที่ฟินคลับนะ
อืม
วันนี้ไม่มีงานหรอน้องเบนปะนะ
ไม่มีจ้า
เอามือขยับมาได้ปะ
เมื่อเขาไปอยู่เมื่อเขาไปงานอย่างชุมแพ
ชุมแพแม่น
เราไปชุมแพปีเมื่อกี้ก็เมษานะ
ช่วงนี้คือกัน อีก
ที่บอกเขาหลายๆ
สงกรานต์เนี่ย
ที่เขาไปแต่งหน้าอยู่นี่อันอยู่ในอำเภอ
สงกรานต์
แม่น
ที่ห้องข้าราชการเนี่ยให้ยังอ่ะ
สงกรานต์
เลขรถออกหน่อยค่ะ
หน่อยจัง ช่วงนี้หน่อยจัง อันนี้ดูมุมนี้ใหญ่มากอันนี้มุมที่แบบว่ากว้างๆนะ บึ้มมาก พี่น้องเบิ้งที่หละแบบของจีนก็แบบที่กำลังจะขึ้น ไม่ได้หันหน้ามาทางนี้ดิหันหน้าทางพุ่นตอนนี้อันนี้จะเป็นแบบว่าที่เรียกว่า ตัวอย่างการก่อสร้างพี่น้องเป็นตัวอย่างการก่อสร้าง โครงเหล็กอันนี้เป็นห้องซ้อมนะครับห้องซ้อมแล้วก็เป็นห้อง ต่างๆยาวไปถึงนู่นเลยนู่นนะครับสุดนู่นเลยนี่เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดนี้ให้หน่อยมาเราจะไปดูบ้านกันต่อไปมา เราจะไปดูศาลากลางตำบล ครับต่อไปนี้เราจะมารีวิวศาลากลางตำบลพระลับนะครับปกติศาลากลางเขามีแต่อำเภอเมืองจังหวัดเด้ต่อไปของจังหวัดแต่ว่าเรามีศาลากลางตำบล ที่ว่าการนะครับสามารถเข้ามายืมเงินได้นะฮะแต่ว่ายังไม่เปิดทำการ
เฮงๆปังๆนะ ปาดไม่ใช่แล้วบ้าน่
เราจะเริ มให้ยืมเงินปี 2,600 นะครับใครอยากมาเลย
รอได้
รอได้ไม่รู้ว่าคนพูดได้อยู่หรือเปล่าของเรา ไม่รู้ป่ะ
เพิ่นบ่เสียว่าเสา 300 ต้นนี่
มันผม มันบอกมันเปลี่ยนตัวเนี่ยอีก30 ปีนึง
อยู่
อยู่
เราก็50กว่าพอดี
นี่ไง นี่ที่ว่าการของเราที่ว่าการศาลากลางของเรานะครับสามารถมาติดต่อเอกสารได้
ครับเดินเรื่องเอกสารดี
ต้องท้ายมุมนี่ไม่เห็นเห็นนี่ก็เห็นบางข้างในเนี่ย
เรียงได้
เฮ้ยมันใหญ่มาก มันยาวมาก
ปันใหญ่อีหลีว่ะ
มันยาวมาก โอ้โห
อย่าว่าเฮ็ดแล้วก็สิอยู่ผู้เดียวโอ้ย
นี่เหรอเนาะชุนไปกูไปชูยูกันแล้วกันล่ะ
เนี่ย เรา10 คนผู้หนึ่งเดียว
กูสั่งให้พวกซูยูสูงข้างกลางผมซื้อ
10 ห้องเนาะเมีย
ข้างกลางนี่ก็ซื้อได้ไหมน้องข้างกลางนี่ ซื้อแล้วแล้วพัดโอน
ซื้อแล้วบ่
ที่เหรอ
ซื้อแล้วพัดโอนกันไหนเขาแต่ว่าอะไรซื้อ
ผู้ใดมาลัก อันใส่ด่างอยู่หน้าเฮาบัดนี้
ซื้อแล้วแต่พัดโอนแปลว่าอย่าง แปลว่าพัดซื้อ
เออ
ไปดูข้างในกันเถอะ
เสา300ต้นครับพี่น้อง บ่ทันได้รวมไม้ยูคาเด้400แล้วบ่
มีร้อย เดี๋ยวมึงเอาสามวอซีมึงเอาสิกูห้าหา
นั่งสนมนั่งคนถึงก็สิพ่อมัน
ไม้ยูคา บ่ต่ำกว่าพันกว่าลำนี่เอา
ไม่ต่ำไม่ต่ำจริงเพราะอยู่นี่ก็500กันอยู่ นี่คานแล้วนี่คานหนึ่งไหมนี่เขาเรียกว่าคานหนึ่งไหมนี่
เพิ่นมีเมียหลายคนเนาะเพิ่นก็เฮ็ดหลังใหญ่เฮ็ดแล้ว
หัวค่ะ
บ่
หัวหาเมียสิบ
แบ่งสรรปันส่วนห้องบ่อย่างดี
ตื่นเขา ตื่นเขาใส่คุมเยอะเขาสูง
สูงบ่บ่สูง อันนี้ขึ้นไป
บสูงชั้นแรก ชั้นสองเป็นสุดดี
มันมีสองชั้น
อุ้ยชั้นสองเท่านี้นะที่เท่าไปขึ้นมาแล้วไหม
สูงกว่านั้นอีกขึ้นไปอีกว่าค่าอีก
สูง
สวัสดีครับผม ขึ้นข้างสองหมดไหนนี่
ก็ว่าอีกวันที่25แล้วว่าสิได้เทครับ
มือมือเฮือเหมือนจะนี่
ครับ
ปาด
อุ้ยยาวมากนะครับทุกคนอันนี้คือบอกเลยว่า ยาวมาก
ลอยกว่าเสา วันนี้บันไดขึ้นไป
นี่จะมองขึ้นจริง
เลิกอยู่เด้อนี่
อันนี้แค่ที่หลังสีแทรกอะไรได้ไหม เดี๋ยวอันไหนเร็วอันไหนช้าละ คุณย่างกับผมช่องรีวิวของคุณ
อาตีขึ้นได้ปะนี่
โอ้มันกว้างผ่านนี่ตัวหลักสูงข้างในน่ะ
อัน
ที่สิปลอดป้องเลยบอ
ใช่
ขึ้นไม่ใช่ป้องกงนี่บอ
อันนี้ยังคือทางหลังห้องน้ำปะนี่
ระเบียงก็นี่ ห้อง มันมองโล่งมัน
อุ้ยเขาจะเห็นหน้าตัวนี้
ไหน
หรือหยาตัวนี้
ไฟเด็กอันนี้ลมไฟไฟบ่ายนี่ อันนี้มุมหลังบ้านอุ้ยดูสวยมากเลยอ่ะ ตื่นขึ้นมาที่ดูสีวิวของเราทุกคน
สั้นสองแล้ววันนี้เนาะ
บ้านเราแบบตื่นขึ้นมาดูวิวข้างหลังสิ เขียวชอุ่มมาก
แบบชมวิว
อันนี้เป็นสวนอันนี้จะเป็น สวนแบบยิ่งใหญ่มากอย่างนี้
ก็สิมาซองเบิ่งกะสิเฮ้ย
อยากมึงอยู่ตัวไปเปลี่ยนเลย ขอลอง
เอ้าเพื่อไปถือสต็อป
เลิศเลิศเลิศเอาพี่น้องนับมายุค่าซอยกัน
อันนี้เขาได้บอก
ไหน
นาทีดิ
ตีมันแบบทองได้อยู่
จอยก็เหมือนเราเนี่ย นะ ถึงว่าชั้นสองก็ล่ะ
ชั้นสองถึงบ้านไหน
นี่ไง
แล้วก็ไม่มองเหยียบ วิหลังใหญ่กว่าหลังเดิมหลายเท่าอยู่
หลายเท่าอยู่
อยู่คนเดียวนั่น
สามเท่า
วินี่ห้องน้ำนะนี่ มีท่อมีอะไรแล้ว
อันนี้ห้องน้ำมันมีห้องน้ำกี่ห้องอะไรห้องน้ำเนี่ย มันไม่ได้มีการรับหายอะไรเลย ห้องน้ำสองห้อง นี่ของน้ำ หน้ามันเปิด ลงมาเก็บไป ตรงนั้นเหรอดูหน่อย
เอาออกไปได้ค่าโทรศัพท์
โอ้ย ว่ากันนี่
ลงไปเถอะไปถึงหน้าบ้าน ชั้นหนึ่งนี่สูงจะเมตรนี่
หลายเมตรอยู่ ปูนมันแหน่ก็เลยหักใส่ข้อแม่ กูก็เลยไปข่าวอีก มองลงไปแต่ ที่เลียบ่
ใจเหยียบบ่
กูกายเรียกมันไหลไหม
เว้ยหมาโดดลงเลย
แต่มันไหล
จำคลิปนั้นได้ไหม
คลิปไหน
คลิปที่ยืนอยู่หน้าบ้านที่จะเสาน่ะ
เออแล้วได้ถ่ายคลิปอะไรไว้ไหมนี่แบบปุ๊บ
แต่ท้ายไว้แล้วหนึ่งมื้อนั้นน่ะ
ยุใส่
นั่นช่องไหนแล้ว ที่นี่มีอยู่เหลืออยู่มั้ง
มึงโพสต์ไว้เลยก็ได้จะได้เก็บไว้
โพสต์ส่วนตัว
โพสต์ สาธารณะไปเวลาค้นหาก็ไปค้นหาได้อยู่แล้วเมีย
อัพคลิปอันนี้ก่อน
ไปเอาของที่หน้าร้านหน่อยนะครับผม
อันนี้แค่ชั้นหนึ่งนะครับ
เอาของที่หน้าร้านหน่อยนะครับ
ชั้นเดียว ทั้งหมดมันจะมี3อาคารใช่ไหมอาคารออฟฟิศอาคารที่พัก ศิลปินพนักงานอาคาร บ้านบอส
ใช่
เฮ้ยไปนุ่มจะไปอย่างไร นะครับ
แล้วก็อันเป็น ตึกขึ้นมาหนึ่งใน3ชั้นห้องพักพนักงาน ห้องแถว เดือนละ 2,000 บาท
เอาพี่นุ่มรับของเลยนะครับอยู่ทางไหนครับ
ไปห้องกลับไปกินอาหารต่อ
นี่หรือเปล่า เจ้าของโครงการ
ไม่ได้พามาเยี่ยมชม เจ้าของโครงการสวัสดีจ้าเป็นไรล่ะ
คุณแม่อ่านอนุพลอยู่
โอ้เจ้าของโครงการอยู่นี่ใช่ไหมจ๊ะ
มีเจ้าของบ้าน
เดินอยู่นี่
ก็กี่หลุมบอกไว้
คุณทิติวุฒิวารุณพี่แม่ฟินแลนด์โอ้ย
ถ่ายรูปรูปสู
เนี่ย
เธอถ่ายพมุนเลย มาทางถ่ายพมุนเลย จะเป็นรูปไม่จะเป็นว่า
สะออนเฮี้ยงพี่น้อง งามเฮี้ยง เห็นกันไหมครับพี่หนุ่ม บรรยากาศครับผม ป๊าดดูว่าสิน้อยๆพี่น้องยุโรป เพิ่งของแท้ ใหญ่ปะคักเลย บรรยากาศก็ดีครับพี่ ข้างห่างเป็นไฮหน้าเขียวขจี บรรยากาศดีดี นะ มีหอดสมุนลูกน้องยางน้ำกลวาตาแม่เด้นี่ น้องจอนกับน้องจัด
ฉันจัดแจง ไปอยู่ข้างหน้าฉันเห็นอยู่ข้างหลังนั่น เปลี่ยนโทรมาที่ตาม เขาสั่งอย่างเดี๋ยวพ่อไปได้ยินอยู่เขาไปพอหน่อยเขากลับไป
ไม่ใช่เรียนไม่ให้
ภาษาไม่ชอบ
เสีย อันร้านนี้ยังอันชาบักเน่า
ทำไมอยากกินข้าวหนังเน่า
แก้ว15 บาท
คือหรือเนี่ย
เอาอันนั้นเนี่ย ร้านนั้น
ค่าส่ง40
ทางการใจพรห่อน ไป
นี่คือรถน้ำเด้นั่น
พูดไหมเอา
ตายขึ้นเลยล่ะ
ออกระบอกอันนี้ป้ายแดง อันนี้ป้ายแดงถูกต้องตามกฎหมายนะคะอย่ามาดราม่าฉันนะคะ
เอา
ใครมาดราม่าฉันนะ
อันนั้นบ่ถือสมบ่
อันนี้ถือ
อันนั้นบ่ถือสมบ่
อันไหน อันนี้ถือไม่รู้อันไหนแล้วอันเนี้ยถือ อันนี้ป้ายแดง อันนี้ป้ายแดงถือต้องตามกฎหมายผู้ใดจะมาดราม่าฉันนะนี่งดดราม่าอะไรไม่รู้หรอ
เป็นห้อยมือ
จับมันจะเป็นห้อยมือ
งดดราม่า นี่บักนี่เป็นคนซื้อไปซื้อเองกับมือ
จับแค่มันจะเป็นห้อย
ซื้อดีที่บ่ล่ะ
จะเห็ดมันดิบุ่มให้ตีแห้งหลาย
ของกรอบบอกปกติบอก
โอ้ย900,000กับซ้ำราคา
รีวิวรถก่อนรีวิวรถก่อนมานี่รถ เจส แอร์แบ็กเจส บู๊พี่น้อง
ก่อนจะขึ้นต้องถอดรองเท้าครับ
จริงๆคิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าเพิ่งล้างมาเมื่อกี้ กำลังคิดอยู่ว่า
อะไรครับ
น่าอยู่มากรถอะไรเนี่ย
รถคนอื่นจ้า
ไหว
นี่มันจะคุยกับวะนี่ ตาตี้ป้าเดี๋ยวเฮ้ยรถไหม
ขอเกือบกัน
ผู้ใดมาบอดขี่ที่ซื้อรถนั่งได้สองคน เราซื้อไหมแล้วเรา
บาสพี่น้อง
นอนได้เลย
เบิ่งเร็ว
อัน
ไปเอาไปอีกไปถ่ายคลิปบ่มีโอ๊ย
เอาไกลอยู่สวรรค์ร่องเท่าแหมคู่ละแสน
มาได้เพื่อนแล้วนะเนี่ยรถเพื่อน
มาเด้อแบบ
เพื่อนวะนี่เพื่อนแล้วผมว่า
อุ้ย ทำไมมันเฮ็ดคู่ลู่อยู่นั่งอะไร ลืมดู
บอยเขาจะมาลัก เขาจะหัวเขาเป็นคนดี เมื่อไหร่มาตรวจบ้านพี่น้อง เมื่อไหร่มาตรวจบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ดีๆเป็นให้ดีๆง่ายแล้ว
พี่บอกมึงฟัง
งดดราม่านะจ๊ะวันนี้มานี่ไงวันนี้มาเช็คบ้านเช็คอะไร
โชว์ไฟหน่อยสิโชว์ไฟ
ไหนเคียงเสียงดังดีปะ มันฟังเคียงเสียงอยู่